สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้นักล่าเกมจะพาคุณไปล่าเงินรางวัลกับออเบตคาสิโนอีกแล้วนะจ๊ะ ทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไป
Welcome to Dragon Tiger.
เอ อ รอบ นี้
Place your bet, please. Good luck.
ไม่ทัน นะ ให้ เขา
No more bets, please.
ลงไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกมนะจ๊ะ channel ดีที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะครับ เกมไหนดี เกมไหนมาเกมไหนแตกง่าย
Dragon have king.
เกมไหนเหมาะแก่การลงทุน
Tiger have seven. Dragon win.
เราจะมา รีวิวให้คุณได้ชมกัน
Place your bet, please. Good luck.
นะ อ่ะ มารอบแรกของเราไป tiger เลยแล้วกันนะจ๊ะ
Bet successful.
เออ นี่เป็นเสือมังกรนะครับ ซึ่งห้องออเบกคาสิโนนี่ผมบอกเลยว่าเข้า โคตรง่ายนะครับ
No more bets, please.
อ่ะ มาลุ้น อืม เรียบร้อยนะครับผม eight ไม่มีค่าอะไรนะ
Dragon have one.
ถ้าอยู่ใน ห้องนี้
Tiger have four.
eight ก็คือหนึ่ง
Tiger win.
สี่ก็คือสี่เราบวกมาแล้วนะจ๊ะ
Place your bet, please. Good luck.
ไปตาต่อไป อ่า เฮ้ย ลงไปเยอะๆเลยแล้วกัน นี่เลย Dragon หนึ่งพัน
Bet successful.
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ
No more bets, please.
จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับ มาลุ้น โอ้โห scoreboard ขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อยสิครับ ของเรา king ของเขา eight เหมือนเดิม eight ไม่มีค่านะครับเรียบร้อย
Dragon have king. Tiger have one.
นะ
Dragon win.
สองไม้ติดมาอีกหนึ่งไม้นะครับนะ
Place your bet, please. Good luck.
เออ ไป tiger สองพันเลยแล้วกันนะครับ
Bet successful.
ถ้าอยากร่วมล่าเกมนะครับ ฝากไว้หน่อยว่า add มาเลยที่ แอท แปดแปด union นะจ๊ะสิทธิพิเศษลูกค้า ใหม่มากมายเลยทีเดียวนะครับลุ้นไพ่
No more bets, please.
โอ้โห scoreboard มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องลุ้นมากมายสามไม้ติดแน่นอนนะครับเก้าต่อสาม
Dragon have three. Tiger have nine.
นะจ๊ะ
Tiger win.
แม่สวยจริงๆเลย อ่ะมา
Place your bet, please. Good luck.
รอบนี้เน้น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 ไป tiger tiger อีกสามพันมา
Bet successful.
ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย เป็นยังไง บวกไม่บวก ไม้ที่สี่ของเรา
No more bets, please.
มาเปิดไพ่น้องหนูจ๋า โอ้โห scoreboard ขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยครับ เจียเจียเจียนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ หน่อยนะครับแล้วก็
Dragon have eight.
add มา กันเยอะๆนะจ๊ะ
Tiger have ten. Tiger win.
กระผมรออยู่นะ ครับผ
Place your bet, please.
ม ถ้าอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะครับ แอท แปดแปด union ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ